เคล็ดลับจัดการฝ้าเข้มให้อยู่หมัด วันนี้เกดจะมีเคล็ดลับมาฝากกันนะคะ เนื่องจากว่าหลายๆคนเนี่ยถามเข้ามาว่าจุดที่มีฝ้าเข้มๆ เช่นอะไรบ้าง เช่นบริเวณโหนกแก้ม บริเวณหน้าผาก หรือบริเวณคาง บริเวณสันจมูกนะคะ สังเกตดูเลย จุดที่ฝ้าเข้มๆ มักจะเป็นส่วนที่โหนกนูนบนใบหน้า เพราะอะไร เพราะว่าส่วนที่โหนกนูนคือส่วนที่ตกกระทบกับแสง ยู วี ยู วี เนี่ยมันจะเข้ามาถึงก่อนที่ส่วนที่แบนราบนะคะ ดังนั้นส่วนที่โหนกนูนพวกนี้มักจะมีฝ้าที่เข้มมากกว่าผิวที่ราบเรียบ ทีนี้เนี่ยจะจัดการยังไงในเมื่อผิวมันไม่สม่ำเสมอสีมันไม่เท่ากัน เวลาทาครีมทาแป้งนะคะ หลายคนก็กังวลว่าโปะแป้งเข้าไปอ่ะไม่เนียนเสมอกันเลย เห็นชัดๆรอยเด่นๆมาเลยคือฝ้า วิธีจัดการมีไหม เคล็ดลับมีไหม มีถามเข้ามานะคะ วันนี้เกดจะแชร์ให้ทราบกันค่ะ สิ่งที่เกดจะแนะนำลูกค้าหลายๆท่านเนี่ย มันจะมีอยู่ด้วยกัน สาม ส่วน ส่วนแรกคือส่วนที่เป็นการล้างหน้า ล้างหน้าก็คือพยายามนะคะ ไม่เอาสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟองไปเพิ่มความระคายเคือง เราต้องล้างหน้าแล้วหน้าไม่แห้งตึง ถ้าใครล้างหน้าแล้วแห้งตึงเอียดอาร์ตนี่คือไม่ใช่จาน ไม่ใช่การล้างจานต้องเอียดอาร์ตอย่างนั้นนะคะ ถ้ายิ่งแห้ง ถ้ายิ่งตึงคือมาผิดทางค่ะ แสดงว่าคุณล้างหน้าผิดวิธี เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ถ้าหน้าเราแห้ง ครีมมันจะไม่ซึม ทาครีมทาแป้งไม่ติด แล้วก็ผิวเนี่ยจะเห็นฝ้าชัดมาก รวมถึงริ้วรอยก็จะเกิดขึ้นด้วย ข้อนี้สำคัญมากๆ เพราะว่าบำรุงมันจะบำรุงไม่ได้ ต้องแก้ไขเลยค่ะ เปลี่ยนวิธีการ ด้วยการไม่ทำให้หน้าแห้ง พยายามเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ด้วยการเริ่มต้นนะคะ ถ้าเป็นวิธีการล้างหน้า เลือกผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่ไม่มีสารซัลเฟต ไม่มีสารเพิ่มฟอง และล้างหน้าที่ดีคือต้องไม่แห้งตึง ได้ความชุ่มชื้นหลังล้างหน้า ส่วนที่สองค่ะ คือส่วนของการบำรุง ถ้าเกิดมีฝ้ากระจุดด่างดำ มีรอยฝ้าชัดๆแบบนี้ คุณต้องเลือกสารสกัดที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานินที่ปลอดภัย ไร้สาร ไม่กัดลอก และวิธีการทานะคะ เกดจะเน้นย้ำทุกคนว่า ถ้าทาได้คือจะทาเช้าเย็น การบำรุงแบบนี้เพื่อลดเม็ดสีเมลานิน โดยมากแล้วเราจะเน้นตอนเย็นเป็นหลัก หลายคนถามถ้าทาเวลาไหนคือเช้าเย็นนะคะ แต่เน้นเย็นเป็นหลัก ก่อนนอนนี่แหละค่ะ ก่อนนอนเกดจะให้ทริคเลยก็คือ ทาซ้ำสองรอบ รอบแรกคุณก็ทาธรรมดาบำรุงทั่วใบหน้า รอบสองจุดที่มีฝ้ามีกระมีจุดด่างดำตรงไหนคุณต้องต้องทาซ้ำจุดนั้น เพราะว่าสารสกัดมันจะได้เพิ่มเข้าไปแล้วก็ไปช่วยลดเม็ดสีเมลานินตรงจุดนั้นๆด้วย ไม่อย่างนั้นแล้วถ้าเกิดคุณไม่ได้โฟกัสจุดนั้น มันก็ทาทั่วๆ ทาไปเรื่อยๆ ทั่วใบหน้า แน่นอนมันก็ต้องขาวขึ้นทั่วใบหน้า แต่จุดที่มันมีฝ้ามีกระมันไม่ถูกกระตุ้นซ้ำ อ่า ตรงจุดนั้นเนี่ยมันเข้มกว่าใครเพื่อน ดังนั้นนะคะ ทาซ้ำเข้าไปทาซ้ำได้ อย่าไปคิดว่ามันจะเปลืองเพิ่มไหม ถ้าคุณอยากจะได้สีผิวที่มันเสมอกัน มาตอนแรกมันไม่เสมอกันอยู่แล้ว มันกระดำกระด่าง หรือว่าเข้มจุดขาวจุด อ่ะ คุณก็ต้องใส่ใจตรงจุดที่มันมีฝ้าเข้มๆ ทาเพิ่มเติมเข้าไปเลยค่ะ เพื่อให้สารสกัดเนี่ยเข้าไปช่วยลดเม็ดสีเมลานินตรงจุดนั้นๆ ที่คุณมีฝ้าเข้มๆส่วนที่สามนะคะที่เกดเน้นย้ำคือส่วนของการป้องกันผิวจากแสงแดด เพราะว่าถ้าเกิดคุณบำรุงดีแล้วแต่ไม่เคยป้องกันหรือป้องกันผิดวิธี แน่นอน ยู วี มามันก็ยังทำร้ายผิวให้เราเนี่ยมีฝ้าขึ้นมาได้ และการป้องกัน ยู วี ที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือการทาครีมกันแดดเลือกไปเลยเป็น เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกแล้วก็ต้องกันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แล้วก็แสงสีฟ้า แสงสีฟ้าคือแสงจากพวกอุปกรณ์ ไอ ที ทั้งหลาย มือถือ อุปกรณ์โน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์ หรือว่าหน้าจอแสงไฟต่างๆ ไฟนีออนพวกนี้คือใช้โดยสปอตไลท์พวกนี้ด้วยนะคะ หลายอาชีพไม่ได้อยู่กับมือถือ แต่ว่าเขาอยู่กับหน้าจอคอมอย่างเงี้ยค่ะ นั่งทำทั้งวัน คีย์ตัวเลขทีอะไรทั้งวันเนี่ย พวกนี้ก็คือจะโดนแสง ยู วี เช่นกัน กระตุ้นฝ้าได้เช่นกัน หรือบางท่านทำงานเนี่ยก็คือจะทำอยู่ อ่า มีอีกอาชีพหนึ่งนะคะที่คักเกตมาก็คือเขาจะอยู่ตู้คล้ายๆกับเป็น display พวกจิวเวลรี่บ้าง display ของสวยๆงามๆที่จะต้องส่องสปอตไลท์แรงๆเข้ามาที่ตู้ และหน้าของเขาเนี่ยก็คืออยู่ไม่ไกลจากสปอตไลท์ อาชีพตรงนี้ก็เสี่ยงฝ้าเช่นกัน แล้วก็อีกอาชีพหนึ่งนะคะที่มีทักเข้ามาก็คืออาชีพนางพยาบาลค่ะ นางพยาบาลที่ต้องอยู่กับการนอนหลับพักผ่อนไม่เป็นเวลา การดื่มน้ำก็ไม่เป็นเวลาด้วย บางทีควบคุมไม่ได้ รู้ว่าต้องดื่มเยอะ แต่ว่าการดื่มน้ำยังดื่มได้ไม่มากพอ นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ มีความเครียด และก็ทำงานใกล้สปอตไลท์บางท่านอยู่บน อ่า เขาเรียกว่าวอร์ดนะคะ แล้วก็จะมีตอนตอนห้องทำงานเนี่ยบางที่เขาก็จะมีแสงสปอตไลท์ใหญ่ๆเลยส่องมาถึง ก็อาจจะมีโอกาสเกิดฝ้าได้ และการดูแลก็จะค่อนข้างจะยาก เพราะว่าเข้านอนไม่เป็นเวลา การทาครีมบางครั้งเขายังสับสนมาว่าการทาครีมหลายชิ้นหลายขั้นตอน เวลาไม่มีด้วย ล้างหน้าไม่สะอาดก็เกิดสิวได้อีก ก็จะต้องระวังหลายๆเรื่องค่ะกับจุดตรงนี้นะคะที่เกดสรุปกันเลยก็คือถ้าเกิดว่ามีฝ้าตรงไหนจุดด่างดำตรงไหนเข้มๆไม่ต้องกลัวก็คือตัวบำรุงคุณทาซ้ำเพิ่มเติมได้ในตอนเย็น ส่วนกันแดดนะคะที่ถูกต้องจะต้องทาสองข้อนิ้วแบบนี้ในตอนเช้า โดยที่ว่าถ้าเกิดกลัวว่าโบ๊ะเข้าไปหมดเลยสองข้อนิ้วมันเยอะเกินไป หนาเกินไป ให้แบ่งทาทีละครึ่งนะคะ วิธีของเกดก็คือครึ่งแรกก็คือหนึ่งข้อนิ้วระโบก่อนทั่วใบหน้าอีกหนึ่งข้อนิ้วทาทับตาม เป็นเกราะคุ้มกันถึงสองชั้น เก็บรายละเอียดให้ครบทั่วเลยทั้งใบหน้า แล้วก็อย่าลืมตามคอนะคะ คอหน้าคอหลังตามแขนพวกนี้ด้วย ไม่เช่นนั้นเกิดกระขึ้นมา ก็กรออักระนะคะ กระขึ้นมาเนี่ยเต็มไปหมดเนี่ยมันก็จะแก้ไขยากค่ะ และทีนี้กันแดดก็ควรจะทาซ้ำทุก สองถึงสาม ชั่วโมง ในกรณีที่คุณจะต้องทำงานกลางแจ้ง โดนแสง ยู วี ต่างๆ หรือคนที่มีฝ้าอยู่แล้ว ฝ้าเข้ม ตรงนี้เนี่ยแนะนำเลยควรจะทาซ้ำ และก็อย่างอย่างยิ่งนะคะ ในเรื่องของฝ้าที่เข้มๆ หลายคนถามมา ถ้าทากันแดดจะทำยังไง อ่าแนะนำนิดหนึ่งว่าในเมื่อจุดตรงนี้จะตกกระทบกับแสง ยู วี ได้ง่าย อย่างเกดเองซ้ำเลยค่ะ สมมติว่าระโบกไปทั่วแล้ว ตรงจุดนี้จะทาปริมาณเยอะกว่ากันแดดนะคะ จะทาเยอะกว่าตรงจุดอื่นๆ เพราะเรารู้ว่าฝ้าเรามักจะขึ้นโหนกโหนกนูนๆใช่ไหมคะ อ่า ตรงหน้าผาก ตรงโหนกแก้มจะขึ้นเยอะๆ กันแดดระโบกเพิ่มได้ เยอะตรงจุดบริเวณที่โหนกนูนตามใบหน้าที่เรามีฝ้าเยอะๆได้ อ่า อย่างเช่นโหนกแก้มทาเพิ่มเลย หน้าผากทาเพิ่มได้ คางนะคะทาเพิ่มได้ แล้วก็เกลี่ยให้มันเข้ากัน ก่อนออกแดดแบบนี้คุณทำแบบนี้ก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยป้องกันผิวจากแสงแดดแสง ยู วี ได้ และฝ้าที่มีก็จะ ลดฝ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพเห็นผลแล้วก็ปลอดภัยค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY นะคะ และวันนี้เรามีโปรเด็ดด้วยสำหรับใครที่ฟังคลิปนี้เก็บให้กันเลยว่าถ้าจัดชุดดูแลฝ้าของ KETHY ที่มีด้วยกัน สาม ชิ้น สาม ขั้นตอนเท่านั้น เริ่มจากตัวแรกเลยนะคะที่แนะนำกันไปก็คือที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ตัวนี้จะช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ใครที่เป็นฝ้าเกดต้องบอกว่าตัวนี้จำเป็นมากๆ เพราะว่าเป็นตัวบำรุงที่เข้าไปลดเม็ดสีเมลานิน เป็นตัวเติมน้ำให้ผิว ให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นอิ่มน้ำขึ้น เปล่งปลั่งขึ้น เป็นตัวที่ช่วยยกกระชับเพิ่มความยืดหยุ่นลดริ้วรอยด้วยและที่สำคัญใครที่แพ้สารมา มีอาการแสบแดง แสบกร้านผิวแห้งต้องการการฟื้นฟู หรือว่าออกแดดแล้วแสบแดงตัวนี้นะคะ เซรั่มจะช่วยลดอาการระคายเคืองแสบแดงด้วย ตัวนี้ที่บอกว่าใช้เช้าเย็น เน้นตอนเย็นทาสองรอบ รอบแรกทาทั่วไปหน้า รอบสองทาซ้ำจุดที่มีฝ้ามีกระที่มันเข้มๆค่ะ ทาเพิ่มเลย และตัวถัดมานะคะ บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกที่กันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แสงสีฟ้า แบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม ตัวนี้ทาทับเมคอัพระหว่างวันได้ด้วย ก็แนะนำกันไปเพราะว่าผิวแพ้ง่ายใช้ได้ค่ะ ตัวนี้มีรองพื้นด้วยที่เข้าได้ทุกสีผิวทำให้ผิวเราออร่ากระจ่างใสเนียนใสได้ ทาเพิ่มซ้ำไม่หนาไม่โบ๊ะนะคะ ไม่ฉาบหนาค่ะ และตัวสุดท้ายก็จะเป็นการล้างหน้าด้วยสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ล้างหน้าได้ดีไม่แห้งตึงด้วยตัวสารสกัดนะคะแบบตัวสมุนไพรว่านนางคำไพลลิ้นทะเลแล้วก็น้ำผึ้งไม่มีสารซัลเฟตไม่มีสารเพิ่มฟองค่ะ กับชุดนี้เซตนี้ในราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทเท่านั้น ส่งฟรีทางเคอรี่ทั่วไทย และสิ่งที่พิเศษที่เกดบอกว่าวันนี้เกดจะมีให้กับคลิปนี้นะคะ นี่เลยก็คือจะจัดชุดเลยเป็นกล่องของขวัญค่ะจากใจเลยข้างในนะคะจัดชุดดูแลฝ้าแล้วก็จะแถมตุ๊กตานี่เลยตุ๊กตาผ้าเช็ดตัวนาโนน้องหมีนะคะ สุดคุ้มขนาดผ้าเช็ดตัวคือ เจ็ดสิบคูณหนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนนะคะ แถมฟรีฟรีฟรีกันไปทุกออเดอร์เลยค่ะ ทักมาได้เลยนะคะ ตอนนี้คุ้มสุดๆเลย แถมกันไปแบบนี้เพราะเป็นเดือนแห่งวันแม่ เราอยากให้ของดีๆถึงมือทุกคน ใช้แล้วสวยใส รับของขวัญไปก็ถูกใจนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY ค่ะ ฝ้าเป็นแล้วไม่หายขาด แต่สามารถดูแลให้จางลงได้อย่างถูกวิธี มีอะไรปรึกษา KETHY นะคะ เราเป็นกำลังใจทุกเคสค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆออเดอร์ที่อุดหนุนด้วยนะคะ ขอให้สวยใส ฝ้าจาง แล้วก็สุขกายสุขใจค่ะ ขอบคุณค่ะ